ผลงานรอบชิงชนะเลิศการประกวดภาพยนตร์โฆษณาเพื่อสังคมถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครั้งที่ สิบเอ็ด True Young Producer Award สองพันสิบห้า หัวข้อการให้ด้วยใจยิ่งใหญ่ที่สุด ผลงานของทีมนกนาดี คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ
แม่อยู่ไหน นั่งแม่แม่อยู่ไหน แม่ แม่
ไอ้ต๊อดตื่น ไปซื้อน้ำตาลให้แม่หน่อย เร็วเลยเร็วเลยนอนอยู่ได้
เฮียน้ำตาลถุงหนึ่ง
รอแป๊บนึง
เฮียลดหน่อยได้เปล่า
ไม่ได้ไม่ได้หรือจะมาลดได้ไง
โอ้สุดหล่อ
หรือนี่มันน่ารำคาญจริงๆเลยเอาไป
Yes
ไอ้ต๊อดไปซื้อของที่ร้านเจอูดให้แม่หน่อย
ไอ้เบิร์ด นะนะนะลดหน่อยดิราคาคนเป็นกันเอง
หรือนี่มันหน้าด้านจริงๆเลยอะตอส อ้าวไป
ขอบคุณครับ
นั่นนั่นมาอีกแล้ววันนี้หัวเด็ดตีนขาดยังไงโอ้ก็จะไม่ลดให้ลือ
ไม่ไม่ไม่วันนี้มาดีจะมาอุดหนุนขอแลกตังค์หน่อยจะมาหยอดตู้นี้
โอเคได้
แปดเก้ายี่สิบ แม่จ๋า แม่อยู่ไหนอ่ะหนูไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนหนูหลงทางตังค์ใกล้จะหมดแล้วอ่ะแม่มาเร็วๆหน่อย
โครงการโดยกลุ่มบริษัท True ดำเนินโครงการโดยสมาคมโฆษณาแห่งประเทศไทย True Visions True Move H สนับสนุนโดย Transformation Films ปลูกความรู้ ปลูกความดี ปลูกใจรักสิ่งแวดล้อม True ปลูกปัญญา